ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาสอนปลดแบน FreeFire ง่ายๆ ใช้เวลาแค่ หนึ่ง นาที ก็คือเอาง่ายๆนะ ก่อนผมจะโดนแบนเนี่ยผมได้ใช้โปรแกรมช่วยเล่นนั่นเอาง่ายก็คือโปรนั่นเองผมโปรแล้ว จี เอ็ม แบนของผม แล้วผมก็ไปปลดแบน ปลดได้แล้วผมก็มาเล่นเกมแล้ว จี เอ็ม มันก็แบนอีก ผมก็ไปปลดแบนอีก ปลดแบนอีก จี เอ็ม ก็แบนอีก โอ้โห งงไหม กูยังงงเลยไอ้เหี้ย ก็คือ G ในตอนนี้ จี เอ็ม มันได้อะไรวะ ได้แบน ไอ พี เครื่องของผม แบบว่าไม่ให้เล่นเกมเนี่ยแบน ไอ พี เครื่อง ก็เอาง่ายๆวันนี้ผมจะมาปลดแบน ไอ พี เครื่อง อืม ในเวลาแค่หนึ่งวิ นั่นก็คือ เดี๋ยวก่อนจะไปฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย กดยัง ถ้ากดแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ นั่นนั่นก็คือการเปลี่ยนซิม หรือว่าสลับซิมนั่นเอง จากพี่ๆน้องๆอ่ะใช้ซิมหนึ่งใช่ไหม เอาซิมหนึ่งสลับไปใช้ซิมสอง เอาซิมสองสลับมาไว้ซิมหนึ่งก็แค่นี้ แล้วก็ปิดเปิดเครื่องใหม่ แล้วก็เข้าเกมได้เลยตามปกติ ถ้าเกิดใครทำแล้วไม่ได้ ทักมาหาผมได้ ผมจะทิ้งอะไรวะชื่อเฟซไว้ให้ในอะไรนะในอันคอมเมนต์เออในคอมเมนต์ผมจะทิ้งชื่อเฟซไว้ให้เออทิ้งลิงก์ลิงก์ลิงก์เฟซสามารถคลิกมา หรือว่าทักมาถามผมได้ ถ้าเกิดใครทำแล้วไม่ได้ นั่นก็คือเปลี่ยนซิม เอาซิมหนึ่งย้ายไปไว้ซิมสองเอาซิมสองมาใส่ซิมหนึ่งแค่นี้แล้วก็ปิดเปิดเครื่องใหม่แล้วก็เข้าเกมได้ตามปกติ ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยง่ายที่สุด ถ้าเกิดใครทำไม่ได้ทักมา เดี๋ยวผมจะมาสอนส่วนตัว ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน สวัสดีครับทุกคน